มาครับ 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 ตำบะเขือกับไข่ต้ม แคบหมูก็มีนะครับ ป๋าแห้งทอดก็มาเนาะ อู้ เมนูนี่หันเปิ้นตั้งจื้อในโซเชียลในเฟซนะครับเนาะ ไอ้เฒ่าสิ้นฤทธิ์อีกครับ <laughs> เข้าท่าครับผม มา ก่อนจะไปจิมก็ จักเข้าลงหื้อจักโบกครับ น้ำบ่ดายนะครับเนาะ น้ำก๊อกนะครับ ผมไปตวงน้ำก๊อกมานะครับเนาะ <laughs> ตำบะเขือหำม้าบ้านเฮานี่นะฮะ หวานเหมาะฮะ บะเขือใหม่ หอมนี่ฮะ ป๋าเก็มนี่ครับเนี่ย ป๋าเก็ม ป๋าแห้งเนาะ เหมาะ กับไข่ต้มด้วยนะครับเนาะ มันแยบๆ นะฮะ กับไข่ต้ม คือ อดกำใหญ่นะครับ ไปหน่อยนะ เหมาะ ข้าวตองของมักครับ ตำบะเขือนี่กับข้าวตองด้วยนะ เหมาะเนาะ ข้าวตองนี่มันหอมๆ ส้มๆ เนาะ เหมาะครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ เนาะ กุ้ยไปครับนี่ เหมาะ แคบหมู ไข่ต้ม ไข่ต้มนี่ขาดบ่ได้นะครับเนาะ เนี่ยคือมันขึ้นครับ เหมาะ ฮ้อนครับ อากาศดู กิ๋นไปเหงื่อไหลไปนะครับเนาะ ข้าวตองนี่มันตึงหลายเลยครับ หอม บางคนกิ๋นบ่ได้นะครับ ข้าวตองนะ ผมว่าคาวอยู่ครับ แต่ผมว่าหอม หอมส้มเหมาะ โดยเฉพาะไข่ต้มครับ เปิ้งกั๋นนะจ๊ะ <laughs> มัน หอมดวนนะครับ สะระแหน่ก็เอามากับได้นะ หอมอ่ะ ไข่ต้มก็ตึงเหมาะ กับแคบหมูก็ตึงเหมาะ ร้ายกาจเมนูนี่นะ ของโปรดผมเลยครับ ไอ้เฒ่าสิ้นฤทธิ์นะครับเนาะ อ๋อ เหมาะ ฮ้อน อย่างคือครับ เมนูนี้ ลองไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้เน่อปี้น้องนะ โดยเฉพาะกับไข่ต้มเนาะ บะเขือหำม้า บะเขือยาวใหม่ๆ เผาเรียบร้อยนะฮะ มันหวาน กับไข่ต้มนะฮะ สุดยอด <laughs> เหมาะ